รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พลพรรคนักปรุงครับ
พลพรรคนักปรุง
มีหลายคนนะครับจะชอบสงสัยเวลาที่เราไปตามแบบว่าศูนย์การค้าเดี๋ยวนี้ก็จะมี เจลาโต้ขายคนก็จะเอ๊ะแล้วเจลาโต้มันเหมือนกับไอศครีมหรือเปล่าทั้งเจลาโต้และทั้งไอศครีมเนี่ยครับทั้งสองอย่างเป็นของหวานที่อยู่ในตระกูลของ frozen dessert ก็คือว่าแน่นอนครับเอาไปแช่เย็นธรรมดาละลายต้องแช่ช่องแข็งนะครับและทั้งสองอย่างเนี่ยนะครับจะต้องมีส่วนประกอบของครีมนมหรือต้องบอกว่าส่วนประกอบที่สามารถทดแทนนมกับครีมได้เช่นอาจจะเป็นนมประเภทอื่นทั้งสองอย่างเนี่ยความแตกต่างไม่ได้เยอะแยะมากมายเลยครับเวลาที่เราพูดถึงคำว่าไอศครีมเนี่ยเราก็จะอ้างอิงถึงไอศครีมสไตล์อเมริกันนั่นเองนะครับซึ่งส่วนมากเขาก็จะใช้ machine ใช้เครื่องจักรใหญ่ๆเป็นอุตสาหกรรมเวลาที่เครื่องจักรใหญ่นะครับเขาก็สามารถอัดอากาศเข้าไปได้เยอะการอัดอากาศก็ทำให้ตัวของเหลวเนี่ยครับมันบวมมันเนื้อเยอะขึ้นเวลาที่เราทานเข้าไปเราจะใช้คำว่ามันนุ่มมันละมุนมันเนียนนะครับแต่ตรงกันข้ามเจลาโต้นะครับเจลาโต้เนี่ยเป็นภาษาอิตาเลียนซึ่งถ้าเผื่อแปลออกมาแล้วก็แปลว่าไอศครีมนั่นเองนะครับแต่เวลาที่คนอิตาเลียนเขาทำไอศครีมเนี่ยครับส่วนใหญ่ production เขาจะเป็น production ขนาดเล็กๆจะเป็นไอศครีมที่มีลักษณะเป็น artisan เรียกง่ายๆคล้ายๆแบบไอศครีม homemade handmade นะครับดังนั้นเครื่องของเขาเนี่ยจะไม่สามารถใส่อากาศเข้าไปได้เยอะเวลาที่เรารับประทานเข้าไปเราเลยรู้สึกว่าเนื้อเขาจะแน่นเขาจะมีความเข้มข้นกว่าก็เท่านั้นเองครับและนี่ก็คือความแตกต่างนะครับแค่แตกต่างในชื่อและก็วิธีการทำเล็กน้อยนะครับของไอศครีมและเจลาโต้ที่พลนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของเมนูแรกกันแล้วก็เข้าครัวกันเลยดีกว่าครับ ทำอะไร basic บ้างดีกว่านะครับแล้วพอเป็นอะไรที่ basic basic ก็อยากให้มันเป็น basic ของอาหารไทยนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำผัดไทยกุ้งสดกันครับซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรที่พลเรียนจาก อาจารย์ศรีสมรคงพันธ์นะครับเป็นแบบ authentic เลยครับส่วนคุณผู้ชมหลังจากที่ได้เรียนรู้แล้วอยากจะไปดัดแปลงอะไรเพิ่มเติมไม่ว่ากันครับ หัวใจของผัดไทยนะครับก็คือตัวซอสผัดไทยซอสผัดไทยจะประกอบไปด้วยรสสามรสชาตินะครับนั่นก็คือน้ำตาลนะฮะหวานเปรี้ยวจากน้ำมะขามเปียกครับแล้วก็รสชาติเค็มจากน้ำปลานะฮะเวลาที่เราเคี่ยวซอสนะครับหลังจากที่ละลายแล้วเนี่ย คุณผู้ชมลองชิมได้นะฮะเพราะว่าการเคี่ยวเนี่ยมันจะทำให้เข้มข้นขึ้นแต่ตัว balance ของรสชาติเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถชิมได้ว่าเอซอสเราอ่อนเค็มอ่อนเปรี้ยวอ่อนหวานเราก็สามารถเพิ่มตัวส่วนประกอบทั้งสามนะครับเพื่อให้มีความ balance อย่างที่เราอยากได้ได้นะครับผมจะเอาส่วนประกอบทั้งหมดเนี่ยครับมาเคี่ยวให้เข้ากันก่อนเพื่อทำซอสนะครับในการเคี่ยวซอสนะครับสูตรนี้ก็น่าจะใช้ได้ประมาณสัก สามสี่ ที่นะครับเอาละตอนนี้น้ำตาลของเราละลายแล้วนะครับพอหลังจากที่ละลายนะครับสิ่งที่ผมแนะนำให้คุณผู้ชมทำก็คือว่าชิมนิดหนึ่ง รสทั้งสามรสเนี่ยต้องมาครบนะครับไม่ว่าจะเป็นเค็มเป็นหวานแล้วก็เป็นเปรี้ยวนะฮะลองสังเกตดูนะครับตอนนี้ฟองอากาศจะค่อนข้างเล็กนะฮะเราจะเคี่ยวให้ฟองอากาศเนี่ยใหญ่ขึ้นนิดหนึ่งก็เท่ากับว่าซอสของเราจะข้นขึ้นนะครับผมใช้กระทะ non-stick นะครับในการเคี่ยวซอสเนื่องจากว่าอะไรฮะเดี๋ยวผมจะใช้กระทะใบเดียวกันนี้ครับในการผัดผัดไทยของผมนะครับข้อดีของเขาก็คือว่าซอสตัวนี้มันมีน้ำตาลนะฮะถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้หม้อใบเล็กๆเนี่ยเราต้องระวังไม่ให้น้ำตาลที่ติดบริเวณข้างๆหม้อไหม้แต่เวลาที่เราใช้กระทะ non-stick ใบนี้นะครับนะครับน้ำตาลที่ติดด้านข้างๆเนี่ยเราเขี่ยลงมาได้อย่างง่ายดายนะครับและที่สำคัญนะครับหัวม้าลายมีกระทะ non-stick รุ่นนี้ครับให้เลือกหลายขนาดมากทีเดียวสำหรับคนนะครับคนมีหลากหลายขนาดที่สำคัญนะครับตัวเคลือบของเขาเนี่ยจะค่อนข้างหนาครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราใช้อุปกรณ์แม้ว่าจะไม่ใช้ไม้เป็นสเตนเลสก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของการขูดขีดเลยครับ เอาละซอสของพลตอนนี้นะครับเริ่มที่จะหนาขึ้นแล้วนะฮะเราลองดูได้จากฟองอากาศนะครับสังเกตดูนะฮะว่าตรงนี้เนี่ยเขายังรู้สึกว่ามีความเหนียวอยู่เลยนะครับเวลาที่เขาเย็นลงเขาจะเหนียวขึ้นไปอีกดังนั้นปิดไฟได้เลยครับหลังจากที่ปิดไฟแล้วนะครับเราถ่ายตัวซอสผัดไทยของเรามาใส่ในชามที่ทนความร้อนนะครับ สำหรับเมนูเส้นผัดไทยนะครับก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวเส้นจริงๆเนี่ยมันก็เป็นของที่เราได้รับอิทธิพลมาจากประเทศจีนเนี่ยแหละครับนะฮะแต่เราได้รับมาอย่างไรนะครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับประมาณช่วงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เนี่ยนะครับในยุคนั้นก็คือจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีข้าวยากหมากแพงราคาข้าวเนี่ยตกต่ำมากนะครับ ก็เลยเกิดความคิดที่ว่าจะทำยังไงให้คนกินข้าวกันมากขึ้นนะครับก็เลยคิดว่าถ้าเผื่อเราสามารถทำเส้นก๋วยเตี๋ยวที่ทำจากข้าวเจ้าได้เนี่ยมันจะดีมากเลยนะครับก็เลยเกิดเจ้าเส้นจันทร์ที่เราใช้ทำผัดไทยขึ้นมานะครับนอกจากนั้นก็คือว่าทำยังไงดีให้คนบริโภคเยอะๆก็คือเอามาผัดกับซอสที่เป็นรสชาติที่คนไทยคุ้นเคยนะครับมีหวานอมเปรี้ยวมีเค็มนิดๆนะครับแล้วก็แทนที่จะใส่หมูเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยอาหารที่ใส่หมูคนก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะเป็นอาหารจีนหรือเปล่ามาใส่กุ้งแห้งแล้วกันนะครับอันนี้แหละครับก็เป็นที่มาของ เมนูผัดไทยกุ้งของเราครับผัดไทยนะครับเราสามารถใช้เส้นจันทร์ก็ได้ใช้เส้นเล็กก็ได้นะครับแล้วต้องบอกว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยเขาก็มีกฎเกณฑ์มีวิธีการไม่เหมือนกันนะครับ ให้เราอ่านหลังซองแล้วกันเชื่อเขาเถอะนะครับว่าเขาบอกให้แช่น้ำยี่สิบนาทีเราก็แช่ยี่สิบนาทีเขาบอกให้แช่ครึ่งชั่วโมงเราก็แช่ครึ่งชั่วโมงนะครับบางสูตรนะครับจะให้เอาเส้นลงไปลวกในน้ำร้อนสำหรับคนพลไม่ลวกนะครับแต่เราจะเตรียมน้ำเปล่าไว้ครับค่อยๆหยอดลงไปให้เส้นนุ่มนะครับกฎสำคัญนะฮะเราอย่าใส่ซอสก่อนที่เส้นนุ่มนะครับเพราะว่าในตัวซอสเนี่ยเขามีน้ำตาลถ้าเราใส่ลงไปเร็วตอนที่เส้นยังไม่นุ่มเขาก็จะไม่มีทางนุ่มเลยนะครับน้ำมันนะครับใส่ลงไปสักประมาณสองช้อนโต๊ะครับน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับผมใส่กุ้งลงไปเลยครับ พอกุ้งสุกดีนะครับตักออกเลยครับผมวิธีการนี้นะครับเราผัดกุ้งให้สุกก่อนแล้วก็เอามาพักนะครับเราจะได้กุ้งที่สุกพอดีพอดีครับอ่ะลดไฟก่อนนะครับในขั้นตอนแรกอย่าเพิ่งไฟแรงนะครับน้ำมันของเราร้อนๆนะครับเราจะใส่ส่วนประกอบสามอย่างแรกลงไปนั่นก็คือไชโป๊นะครับหอมแดงแล้วก็กระเทียมครับส่วนประกอบสามอย่างนี้จะช่วยทำให้น้ำมันของเราเนี่ยมีกลิ่นที่หอมนะครับระวังนะครับอย่าให้กระเทียมของเราสีเปลี่ยนนะครับเราไม่ได้เจียวกระเทียมนะครับหลังจากนั้นเราลงเส้นลงไปครับเส้นเนี่ยเราต้องลงไปผัดคลุกกับน้ำมันนะครับให้น้ำมันเนี่ยเขาเคลือบเส้นดีครับเวลาเราหยอดน้ำลงไปแล้วเส้นจะไม่ติดกันนะครับหลังจากที่น้ำมันเขาเคลือบเส้นแล้วนะครับเราจะค่อยๆหยอดน้ำสะอาดลงไปครับแล้วก็ผัดต่อครับผมไม่ต้องใส่เยอะเกินไปนะครับถ้าเบื่อมันแห้งเราค่อยใส่เพิ่มเส้นของเรานุ่มดีแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็จะใส่ซอสลงไปครับเส้นต้องนุ่มดีแล้วนะครับก่อนที่เราจะใส่ซอสครับอ่าผัดเลยครับผมเสร็จปุ๊บนะครับเราเกลี่ยเส้นนะครับเข้าข้างๆนะฮะสิ่งที่เราจะทำก็คือใส่ไข่คุณผู้ชมใช้ไข่ไก่ก็ได้ไข่เป็ดก็ได้นะครับวันนี้ผมเลือกใช้ไข่เป็ดเพราะว่าเขามีเนื้อสัมผัสที่นุ่มนะฮะพอใกล้สุกนะครับเราตวัดเส้นกลับมานะฮะทับกับตัวไข่เลยครับผมแล้วก็ผัดไปด้วยกันได้เลยอ่าหลังจากนี้นะครับเราลดไฟนิดนึงนะครับเราใส่กุ้งกลับลงไปครับเรามีต้นกุ้ยช่ายนะครับซอยนะครับรวมไว้กับถั่วงอกเต้าหู้ครับผมใส่ลงไปเลยครับถั่วลิสงครับผมหลังจากนั้นเร่งไฟได้เลยครับคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะฮะเห็นไหมครับเมื่อกี้เส้นของเราจะดูเหมือนแฉะนะครับพอเราใส่เต้าหู้ใส่ถั่วงอกแล้วก็ใส่กุ้ยช่ายลงไปนะครับออกมาพอดีเลยครับเสร็จเรียบร้อยครับอย่าผัดนานนะครับถ้าเผื่อผัดนานเนี่ยเต้าหู้เขาจะเหม็นนะครับเรายกออกจากความร้อนลงจานได้เลยครับเส้นต่อหนึ่งสูตรเนี่ยนะครับคนใช้อยู่ที่ร้อยกรัมนะครับอาจจะดูเหมือนน้อยนะฮะแต่เมื่อมีเครื่องทุกอย่างลงไปแล้วไม่น้อยนะครับอ่าแล้วครับเวลาที่เสิร์ฟนะฮะเราก็มีผักแหนมนะครับผักแหนมเนี่ยสามารถมีได้เยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็นถั่วงอกกุ้ยช่ายที่มีอยู่ในผัดไทยอยู่แล้วนะครับเราก็มักจะเสิร์ฟกับหัวปลีนะครับและอย่าลืมนะครับว่าเราสามารถเสิร์ฟกับพริกน้ำตาลมะนาวและก็ถั่วลิสงคั่วป่นได้ด้วยเช่นเดียวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผัดไทยแบบดั้งเดิมครับ
พลพรรคนักปรุงพลพรรคนักปรุง
อาหารประเภทยำหรือว่าประเภทสลัดนะครับก็เป็นเมนูที่ง่ายๆนะครับแค่เอามาผสมผสมกันยิ่งอาหารประเภทแบบของไทยๆเนี่ยยิ่งง่ายเลยเราทำน้ำยำเอาไว้มีสามรสก็โอเคแล้วเปรี้ยวเค็มหวานส่วนจะไปเติมเผ็ดไม่เผ็ดเพิ่มเครื่องสมุนไพรอะไรยังไงเนี่ยแล้วแต่ชอบเลยครับก็เป็นเมนูที่สามารถกินได้ตลอดทั้งวันนะครับไม่ว่าจะเป็นทานเล่นเอามากินพร้อมกับข้าวก็ได้ทั้งนั้นครับ เริ่มขั้นแรกนะครับเราจะมาหมักแบบง่ายๆก่อนนะครับก็นี่เลยเกลือพริกไทยแล้วก็น้ำมันหอยครับใส่เกลือเล็กน้อยนะไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราใส่น้ำมันหอยก็จะเค็มอยู่แล้วนะครับไทยครับ จากนั้นก็เป็นน้ำมันหอยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอเราหมักไว้นะครับประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับหรือเราจะหมักไว้ข้ามคืนก็ได้ไม่มีปัญหาครับแต่แล้วเราก็จะใช้ฟิล์มถนอมอาหารนะครับ ปิดเอาไว้แบบนี้นะครับแล้วก็เก็บเข้าตู้เย็นนะครับประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับตอนนี้ก็ประมาณสามสิบนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาย่างนะครับนี้ทำในครัวแบบในบ้านนะครับก็ใช้เป็นกระทะสำหรับย่างแบบนี้ก็ได้นะครับจะตั้งให้กระทะร้อนสักเล็กน้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะปรับไฟเบาๆลงแล้วก็เอาคอหมูเนี่ยลงไปย่างกัน ครับตอนนี้กระทะก็ร้อนพอสมควรนะครับผมก็จะปรับเป็นไฟเบาๆไว้นะครับแล้วเราก็เอาหมูลงไปย่างกัน ในระหว่างที่เรารอหมูนะครับเราก็จะมาทำส่วนอื่นนะครับนี่ตรงนี้เป็น มะเขือเปราะนะครับเราก็จะมาหั่นแล้วก็แช่น้ำไว้ผสมเกลือเล็กน้อยนะครับจะได้ไม่ดำ นะครับแล้วเราก็มาซอยเป็นแผ่นๆเอาไว้เสร็จแล้วเราก็จะมาแช่น้ำเกลือไว้นะครับครับเราก็จะมาทำน้ำยำครับ อันนี้ก็ง่ายๆเลยมีน้ำปลาน้ำตาลนะครับ แล้วก็น้ำมะนาววันนี้ผมจะทำให้ออกเปรี้ยวนิดนึงเพราะว่าตัวหมูที่เราหมักเนี่ยเค็มไปแล้วนะครับก็ไม่ต้องใส่น้ำปลาเยอะครับตาลทรายครับแล้วก็มะนาว คนให้น้ำตาลละลายนะครับแล้วเดี๋ยวเราลองชิมดู นะครับต่อไปผมก็จะมาใส่เพิ่มความหอมนะครับก็จะมีกระเทียมสับนะครับมีตะไคร้แล้วก็หอมแดงครับใส่ลงไปเลยพวกนี้จะได้หอมๆก็จะมีใบ สะระแหน่นะครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะใส่ทีหลังเพราะว่าเดี๋ยวจะเฉาตอนนี้เราก็มาดูหมูเราแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ขาดความเผ็ดนะครับเราก็จะใส่พริกลงไปเพิ่มนะครับแต่ว่าวันนี้ผมเลือกใช้เป็นพริกป่นนะครับ นี่ตัวนี้เลยของไร่ทิพย์นะครับตัวนี้ก็อยู่ในขวดอย่างนี้นะครับเปิดใช้งานได้สะดวกนะครับใช้เสร็จแล้วเราก็เก็บเอาไว้ได้ต่อนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราใส่เราก็ปรับรสชาติเอาตามที่เราชอบนะครับชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อย ตอนนี้หมูผมก็ใกล้จะได้ที่แล้วนะครับ ผมก็ปิดไฟเลยแล้วเราก็พักเอาไว้ในกระทะอย่างเงี้ยครับ ประมาณสัก ห้านาทีก็ได้นะครับ ถ้าหั่นตอนนี้เลยเนี่ยตัวหมูมันก็จะแห้งนะครับ เพราะว่าน้ำมันก็จะน้ำในตัวหมูมันก็จะไหลออกมาหมด เราก็จะใส่ตัวมะเขือเปราะที่เมื่อกี้เราแช่น้ำเกลือเอาไว้นะครับ ครับ แล้วเราก็จะมาหั่นหมูกันนะครับ จะหั่นเป็นชิ้นหนาๆก็ได้ บางๆก็ได้นะครับ ครับ แล้วเราก็เอาลงไปคลุกเคล้าในน้ำยำนะครับ ก็ก่อนจบนะครับ ก็ใส่ ใบสะระแหน่ครับลงไป จะเก็บพวกยอดๆเอาไว้สักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราเอาไว้แต่งจานตอนจบได้ โอเคครับ แล้วก็ลงจานได้เลยครับ เราก็เอาใบสะระแหน่ที่เมื่อกี้เราเก็บเอาไว้นะครับ นี่เราก็มาใช้ตกแต่งได้ครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูประเภทยำๆนะครับ บางทีก็ไม่จำเป็นจะต้องทำให้มันยุ่งยากนะครับ แค่ใช้เวลาแบบ ห้านาที สิบ นาทีก็พร้อมทานก็ดีแล้วครับ
พลพรรคนักปรุงพลพรรคนักปรุง
บางทีเวลาที่พลทำเมนูพาสต้านะครับแล้วก็มักจะลวกเส้นสดๆไม่ล้างน้ำแล้วก็เอามาผัดในอีกกระทะหนึ่งหลายๆคนก็เลยมีคำถามว่าอยากจะอร่อยแบบนี้นะครับแต่อยู่คอนโดมีเตาหัวเตาเล็กๆแค่เตาเดียวหรืออะไรอย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ยครับเวลาคนทำอาหารเนี่ยเขาจะมีอีกเทคนิคหนึ่งที่จะเรียกว่าพวก one pot one pan ทุกอย่างจะเกิดขึ้นในกระทะใบเดียวหรือหม้อใบเดียวนะครับวันนี้พลเอาเทคนิคนี้มาใช้กับเมนูพาสต้านะครับ ใส่เส้นลงไปตั้งแต่แรกเลยแล้วก็ปรุงไปกับน้ำเรื่อยๆเลยโดยให้น้ำค่อยๆระเหยไปเองนะครับออกมาอร่อยครับแล้วก็ใช้เครื่องปรุงที่ง่ายๆเชื่อว่าทุกคนมีติดในครัวครับ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นในกระทะใบนี้นะครับเดี๋ยวพลจะอุ่นกระทะให้ร้อนดีก่อนนะครับเราใส่น้ำมันมะกอกลงไปสองช้อนโต๊ะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็ใส่กระเทียมแอนโชวีครับผมใส่พริกลงไปนิดนึงเพื่อให้รสชาติถูกใจคนไทยใส่ลงไปเลยครับ ใช้เวลาในการผัดช่วงนี้นะครับไม่นานครับผมแค่ประมาณสองนาทีครับ อย่าให้กระเทียมเปลี่ยนสีนะครับเราไม่ไม่ไม่ได้ทอดกระเทียมนะครับดังนั้นเนี่ยพอเราสังเกตได้ว่ากระเทียมเขาเริ่มนุ่มแล้วนะครับแล้วใกล้ที่จะเปลี่ยนสีนะครับเราจะใส่ไวน์ขาวตามลงไปครับ พอเราใส่ไวน์ขาวแล้วนะครับเราปรุงรสด้วยเกลือ พริกไทย แล้วก็ออริกาโนแห้งนะครับนิดหนึ่ง บดสดๆลงไปครับ เส้นวันนี้ที่พลใช้นะครับเป็นเส้นของแอคเนซี่เส้นคุณภาพแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นเส้นที่มาจากอิตาลีพลใช้เส้นที่มีชื่อว่าลิงกุนี่นะครับสูตรนี้นะฮะเราจะใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบกรัมครับอ่าก็ตวงเส้นนะครับแล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้เลยครับหลายๆคนก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันจะสุกได้ยังไง สุกได้สิครับเนี่ยฮะเราแผ่ๆเส้นนิดหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะเติมน้ำสะอาดตามลงไปด้วยครับอ่าเนี่ยนะครับหลังจากนั้นก็เร่งไฟนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องคนเส้นของเราเป็นระยะด้วยนอกจากความหวานของกระเทียมของปลาแอนโชวีนะครับที่พลใส่ลงไปแล้วเนี่ยเรายังจะมีความหวานที่ได้จากมะเขือเทศเชอร์รี่ด้วยนะครับผมจะหั่นครึ่งนะครับผมหั่นครึ่งเตรียมไว้แบบนี้ เส้นตัวนี้นะครับถ้าเผื่อคุณผู้ชมมาสังเกตที่ตัวซองของเขาเนี่ยนะครับ เส้นของแอคเนซี่ตัวนี้ถ้าเผื่อเราต้องการต้มให้ได้ al dente เราจะใช้เวลาอยู่ที่เจ็ดนาทีต้มให้นุ่มเลยเนี่ยเราจะใช้เวลาอยู่ที่เก้านาทีนะครับในการที่เราใส่ลงไปแบบนี้เนี่ยนะครับอาจจะมีความแตกต่างกันนิดหนึ่งเพราะว่าเราไม่ได้เริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่น้ำเดือดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องบวกเวลาเข้าไปอีกสักประมาณหนึ่งนาทีนะครับอ่ะและในระหว่างนี้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เส้นติดกันง่ายนิดเดียวเองครับคุณผู้ชมเราก็คนนะฮะคนเป็นระยะไปเรื่อยๆแบบนี้ครับไม่ต้องห่วงนะครับตอนนี้ดูเหมือนน้ำจะเยอะแต่หลังจากที่เราต้มไปเรื่อยๆเนี่ยครับน้ำก็จะระเหยออกไปเรื่อยๆนะครับจนเมื่อถึงเวลาเนี่ยมันจะแห้งพอดีครับพอผ่านไปสักประมาณ สี่ห้า นาทีนะครับผมเริ่มใส่มะเขือเทศแล้วครับมะเขือเทศเนี่ยพอเขาโดนความร้อนมันจะนุ่มแล้วมันจะแตกออกมานะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ความหวานจากมะเขือเทศเพิ่มขึ้นอีกด้วยครับอีกประมาณหนึ่งนาทีเนี่ยนะครับพาสต้าของผมก็จะได้แล้ว ผมใส่กุ้งลงไปครับ เนื่องจากว่ากุ้งสุกเร็วนะครับกุ้งของเรานะครับใช้เวลาประมาณแค่นาทีถึงสองนาทีก็สุกแล้วครับลองคิดดูสิฮะด้วยเทคนิคนี้นะครับรสชาติทุกอย่างเนี่ยมันจะอยู่ในนี้หมดปิดไฟครับหลังจากปิดไฟผมจะใส่น้ำมันมะกอกเพิ่มอีกประมาณช้อนโต๊ะนะครับเพื่อให้เขาเคลือบเส้นของเราเงาๆสวยๆนะครับ ครับ ว้าว เสร็จแล้วนะฮะเรามีพาสเล่นะครับแล้วแต่เลยนะครับจะฉีกเป็นใบๆก็ได้นะฮะอย่างเงี้ยครับ พาร์เมซานชีสครับเล็กน้อย ใส่จานเลยครับพลใช้กระทะใบเดียวครับเราก็สามารถทานพาสต้าที่มีเส้นแบบ al dente ได้นะครับ ฉีกพาสเล่ลงไปแต่งเพิ่มอีกเล็กน้อยครับผม บดพริกไทยสดๆใหม่ๆลงไปนะฮะไม่ว่าครัวคุณจะเล็กแค่ไหนก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ
พลพรรคนักปรุงพลพรรคนักปรุง
เราจะมาทำไอศครีมแบบที่ไม่ต้องอาศัยเครื่องทำไอศครีมกันนะครับวันนี้พลจะทำในรูปแบบของวีแกนแทนที่เราจะใช้นมเราใช้เป็นนมอัลมอนด์ละกันส่วนรสชาติของเราเนี่ยครับวันนี้จะเน้นที่รสชาติของช็อกโกแลตที่มากับพีนัทครับ ไม่มีเครื่องทำไอศครีมนะครับก็ต้องขยันนิดหนึ่งอร่อยได้เหมือนกันครับพลใช้กล้วยหอมนะครับก็หนึ่งลูกนะครับพลหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับแล้วก็นำไปแช่แข็งก่อนครับเพราะฉะนั้นมันจะทำให้ ส่วนประกอบของเราเนี่ยครับเย็นตัวขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ใช้ peanut butter นะครับนอกจากนั้นนะฮะก็มีนมครับเราจะใช้เป็นนมสดก็ได้นะครับหรือถ้าเผื่อเราต้องการทำให้เป็นเมนูสไตล์วีแกนวันนี้ผมใช้เป็น almond milk นะครับและสำหรับความหวานนะครับในเมนูนี้ผมจะใช้เป็น maple syrup นะครับสามช้อนโต๊ะสำหรับรสชาติของช็อกโกแลตในสูตรนี้นะครับง่ายๆครับผมใช้ช็อกโกแลตที่มาในรูปแบบผงหรือโกโก้นั่นเองนะฮะวันนี้เราใช้ผงโกโก้ชนิดสีเข้มตราทิวลิปเพราะว่าเขาผลิตจากเมล็ดโกโก้สายพันธุ์ดีจากแอฟริกานะครับใช้ไม่ต้องเยอะรสชาติก็เข้มข้นแล้วอันนี้ผมตวงไว้แล้วนะครับใส่ลงไปเลยครับผม หลังจากนั้นนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำอย่างเดียวก็คือว่าเอาไปปั่นให้เข้ากันดีครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เทใส่ภาชนะที่สามารถเข้าช่องแข็งได้นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็นำไปแช่ช่องแข็งแช่สักประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมงนะครับให้เขาพอเซ็ตตัวแต่ยังไม่ต้องแข็งดีนะครับสภาพของเขาก็จะออกมาประมาณนี้ครับก็เรียกว่าเริ่มเป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้วนะฮะแต่ก็คือว่ายังไม่ได้ละเอียดมากนะครับหลังจากนั้นเนี่ยครับผมก็จะเอาออกมาแล้วก็ปั่นอีกครั้งหนึ่งครับนี่นะฮะสิ่งที่เราทำนะครับเราออกมาจากช่องแช่แข็งนะครับณตอนนี้เนื้อเขายังไม่เนียนดีนะครับเราใช้ ช้อนเนี่ยครับยีเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่ลงไปในเครื่องปั่นครับแล้วก็นำกลับไปปั่นอีกครั้งครับ พอเราไปปั่นอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื้อสัมผัสจะเนียนขึ้นเยอะมากทีเดียวเห็นไหมฮะ ใกล้เคียงกับไอศครีมแล้วครับเกลี่ยหน้าให้เรียบนะครับ เพียงเท่านี้ฮะไม่ได้เสียเวลาอะไรมากมายเพราะว่าเราก็แช่อยู่ในตู้เย็นของเราใช่ไหมครับนำกลับเข้าไปแช่ช่องแข็งอีกครั้งครั้งนี้แช่ได้ข้ามวันเลยครับ อ่าไอติมตอนนี้ของเราแข็งดีแล้วนะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยครับนี่ฮะไอศครีมของเราเย็นดีนะนะครับผมแนะนำนะครับเวลาที่เราเสิร์ฟไอศครีมเนี่ยครับแล้วเราอยากจะรักษาความเย็นของเขาอย่าลืมที่จะเอาแก้วที่เราจะใช้เสิร์ฟเนี่ยครับไปแช่ช่องแข็งก่อนนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับไอศครีมแบบโฮมเมดง่ายๆที่มากับรสชาติของกล้วยและช็อกโกแลตครับ